สอนวิธีเอาตัวรอดจากคนบ้านะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย
What's to say?
มีห้าข้อ ขั้นแรกห้ามชี้คนบ้า นี่คือสิ่งที่ควรทำ
What is it?
และนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำเดินไปทางนี้เลย นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำอ้าวิ่งไล่เลยพับวิ่งไล่วิ่งไล่กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมข้อสองข้อสองห้ามมอง นี่คือสิ่งที่ควรทำโอเค และนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำ
Oh, let me say.
กลับไปกลับไปเร็วกลับไปกลับไปขั้นที่สามห้ามทักคนบ้า นี่คือสิ่งที่ควรทำและนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำ
อ้าวไงคนบ้า กูไม่ได้บ้า
ประจำที่ โอเค ขั้นที่สี่อย่าเดินเข้าใกล้คนบ้า นี่คือสิ่งที่ควรทำบ๊ายบาย และนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เอ๊ะเอ๊ะต่อไป ข้อห้าโทรหาตำรวจอันและนี่คือสิ่งที่ควรทำ
ตำรวจมีคนบ้าอยู่นี่
ไปเลย จบแล้วกับวิธี จบแล้วกับวิธี เฮ้ยอย่าเพิ่งจบแล้วกับวิธีกับการเอาตัวรอดจากคนบ้า อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ให้เราด้วยสวัสดีตำรวจท่านทำหน้าที่ดีมาก บ๊ายบาย
ไหนถ่าย
เฮ้ยคนบ้าวิ่งมาแล้วอ่ะกฎคือห้ามมองคนบ้าแต่เราต้องการการถ่ายทำอย่างนั้นเราต้องมอง บ๊ายบาย
แล้วมึงแนะนำมือแสดง
ไม่ต้องแนะนำหรอก
ช่างแม่ง
เขาไม่อยากรู้หรอก คนดูเขาไม่อยากรู้หรอก บ๊ายบายทำท่าบ๊ายบายหน่อยคนบ้า
ไม่เป็นไร